ตอนนี้ขบวน 445 ชุมพรชุมทางหาดใหญ่ หยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางทุ่งสง ซึ่งตอนนี้ไม่เห็นหัวรถจักรนะครับ แต่ก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ รถจักรของเรานะเป็นรถจักรอัลสตอม 4226 ตอนนี้ เดินตัวเปล่าอยู่นะครับในย่านสถานีชุมทางทุ่งสง เพื่อมารับรถ นะครับ มีรับรถหนึ่งคันที่ทุ่งสงนะครับ
โปรดทราบค่ะผู้โดยสารที่เดินทางมากับขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ 445 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมพรปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ ขบวนทางสถานี
ตอนนี้รถจากอัลสตอม 4226 รับรถโบกี้นั่งชั้น 3 ซึ่งจอดอยู่ในทางที่ 3 ของชุมทางทุ่งสง เพื่อมาต่อกับริ้วขบวน 445 ครับ ขบวน 445 เพิ่มรถบชสนะครับหรือรถโบกี้นั่งชั้น 3 จำนวนหนึ่งตู้ที่สถานีชุมทางทุ่งสง ตอนนี้พนักงานขับรถกำลัง ถอยเพื่อต่อขบวนนะครับ ต่อ กับขบวน 445 เป็นที่เรียบร้อย เดินหน้านิดนึงครับเพื่อทดสอบ ขอพ่วง เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับสำหรับการ รับรถบชส1คันที่สถานีชุมทางทุ่งสง